ฮัลโหล เป็นไงบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณก็กำลังดู FaRaDise และด้วยชื่อฟีฟ่าของผมเนี่ย แน่นอนผมสนใจเรื่องบอล แล้วแน่นอนผมก็สนใจเรื่องแฟชั่น และวันนี้ผมก็เลยมีไอเดียใหม่ ไอเดียที่ผมจะทำคลิปค่อนข้างจะฉีกแนวไปกว่าปกติ นั่นก็คือผมจะมาพูดถึงเรื่องเสื้อบอล โดยคลิปนี้เนี่ยผมจะมาตัดเกรดผมจะมา จัดอันดับเสื้อบอลของแต่ละทีมในฤดูกาลหน้า นั่นก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ว่าทีมไหนกันที่จะมีเสื้อบอลที่ห่วยที่สุด และทีมไหนกันที่จะมีเสื้อบอลที่สวยที่สุด ก่อนอื่นเลยผมขอบอกกับทุกคนก่อนว่าในคลิปวันนี้เนี่ยผมจะไม่มีอคติ ผมจะไม่เอา ตรรกะของตัวเองมาตัดสินอะไรทั้งสิ้น ไม่เอาความเกลียดชังมาตัดสินใดๆทั้งสิ้น ทุกๆอย่างที่ผมจะพูดออกไปเนี่ยมันจะเป็นมุมมองของผมที่มีต่อเสื้อตัวนั้น ไม่เกี่ยวกับทีม ไม่เกี่ยวกับผู้เล่น ไม่เกี่ยวกับโค้ชไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้น ถ้าเกี่ยวก็คือเกี่ยวกับดีไซเนอร์ที่ดีไซน์เสื้อตัวนั้นอย่างเดียวนั่นแหละ แต่แน่นอนมันก็ไม่ใช่ทุกๆทีมที่ผมจะพูดวันนี้ที่การันตีแล้วว่าเฮ้ยเสื้อมันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่และเป็นทีมฟุตบอลทีมไหนก็แล้วแต่ที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยคุณยังมีโอกาสที่จะแก้ไขอยู่โอเค โอเค ถ้าเกิดได้เห็นผมก้มๆมองอะไรอยู่เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ มันเป็น iPad ที่ผมใช้ดูรูปเพื่อที่จะบอกกับพวกคุณนั่นแหละ เรามาเริ่มลงที่พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกกันก่อน โดยเดี๋ยวผมจะไล่ไปตั้งแต่ตัวอักษรแรกในภาษาอังกฤษก่อนเลย ทีมแรก อาร์เซนอล สำหรับ อาร์เซนอล เนี่ย สปอนเซอร์เสื้อเป็น Adidas ซึ่งเขามาในคอนเซปต์ของ Retro โดยที่เห็นได้ชัดคือปกคอเสื้อของเขาเนี่ยจะเป็นแบบโปโล และถ้าเกิดว่าคุณติดตามผมมาคุณคงรู้ดีว่าผมเป็นคนที่ชอบเสื้อโปโลมากแค่ไหน และผมรู้สึกว่ามันดี มันเท่มากแค่ไหน เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งคะแนนแล้วที่เขาได้จากผมไป แถมนอกจากนั้นบริเวณปกของเขาเนี่ย ก็ยังมีเป็นลาย ซึ่งตอนแรกผมก็ยังไม่เข้าใจหรอก แต่พอได้อ่านดูแล้วเนี่ย อ๋อ มันคือสายฟ้า มันคือไอคอนของสายฟ้า คืออาร์เซนอลเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับลูกรักของ Adidas อะทุกๆปีจะได้เสื้อเสื้อที่สวย คือแทบจะแบบใน เอ่อสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย แทบจะไม่มีเสื้อตัวไหน เสื้อทีมเหย้าของเขาเนี่ยไม่มีตัวไหนที่จะแย่ที่สุดในทุกๆปีอะมาถึงชุดเยือนกันบ้าง ปีนี้มาด้วยสีดำทอง ซึ่งดำทองเนี่ยมันเป็นสีที่ไม่ว่าคุณจะเป็นทีมอะไร แล้วคุณจับ ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะออกมาดูดี มันจะดูเท่ มันจะดูมีคลาส คือที่ผ่านมาเราเห็นมาตลอด บาร์ซ่า บาเยิร์น เยอรมัน หรือทีมอื่นๆเนี่ยใส่แบบนี้แล้วมันออกมาดูดี ซึ่งแน่นอนทองกับดำเนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีอยู่แล้ว ที่พิเศษก็คือเหมือนกับลายเนื้อผ้าของเขาเนี่ยจะพิมพ์ลายน่าจะเป็นกราฟิกของคำย่อชื่อทีมของเขานะ เอ เอฟ ซี ก็คือ Arsenal เอฟ ซี ก็เป็นเหมือนกับกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ ดูไม่ได้ชัดอะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ใจจริงๆเนี่ยคุณก็จะเห็น ไปกันต่อทีมที่สอง เชลซี เชลซีเนี่ยชุดเหย้าของเขา ผม <laughs> คือผมก็ไม่รู้ว่ามันดูดีหรือเปล่านะ แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหายไป คือเหมือนปีนี้ลวดลายเขาก็เยอะเหลือเกินเล่นเอาซะเต็มที่ลายตารางหมากรุกเลย แต่พอปีที่จะถึงเนี่ย เขาก็ไม่มีลายอะไรเลย เว้นแต่ตรงคอเสื้อของเขาเหมือนจากที่ผมเข้าใจเหมือนเขาเนี่ยเอาเอ่อลายโลโก้ของสปอนเซอร์หน้าอกของเขาเนี่ยมาทำเป็นลวดลายของตรงนี้ด้วย ไม่รู้อะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามัน มันดีได้กว่านี้ทีนี้มาถึงเสื้อยืดของเชลซี อย่างที่เห็นเลย คือเอาจริงๆนะสำหรับผมแล้วมันเหมือนกับเหมาะสำหรับเป็นเสื้อวอร์มก่อนแข่งมากกว่า คือตอนแรกผมเปิดมาผมยังรู้สึกเฮ้ยนี่มันเสื้อวอร์มก่อนแข่งเหรอวะเปล่า มันคือเสื้อเยือนของเขาจริงๆอะและอย่างที่เห็นเลยสิ่งแรกที่เด่นที่สุดคือลวดลายที่เขาเอามาจากคอเสื้อในเสื้อเหย้าของเขา แล้วขนาดเสื้อเหย้าที่มีแค่นั้นมันยังดูแปลกๆเนี่ย ทีนี้เสื้อตัวนี้เขายังเอามาให้มันเป็นเด่นชัดขึ้นมากขึ้น แต่ที่แปลกคืออะไรรู้ไหมเสื้อวอร์มก่อนแข่งของเขาเนี่ยมันสวยมากๆ คือมันเป็นสีกรมกับสีน้ำเงินเข้มตัดกับสีทอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยมันเป็นอะไรที่เซ็กซี่มากๆ คือแบบ ถ้าผมเป็นคนเลือกนะ ผมจะเลือกเอาชุดนั้นนะมาเป็นชุดเยือนหรือเป็นชุด แบบมาทำลวดลายในชุดเหย้าจะดูดีกว่าอีก แต่พอเสื้อแข่งเนี่ยคือแบบอะไรของมันวะเนี่ย ชุดที่สามชุดนี้เนี่ยสำหรับผมถ้าผมเป็นแฟนเชลซีนะ ผมจะลุ้นให้ชุดนี้เนี่ยเขาเอามาใช้เป็นชุดเยือนจะดีกว่า เพราะมันเป็นอะไรที่ดูดี มันเป็นอะไรที่เรียบง่าย แต่หรูหรา มีความคลาสสิก มีความขลัง ถึงแม้ว่าสีที่เขาใช้เนี่ยมันอาจจะเป็นโทนสีที่แบบทองทองแปลกๆต่อแบบทรายๆนิดนึงเนี่ย มันยังเป็นอะไรที่ดูดี เพราะอะไร เพราะเขามีการเล่นโทนสีโดยการที่เอาสีส้มกับสีดำเนี่ยมาตัดสำหรับผมเอาจริงๆนะ นี่คือชุดที่ดีที่สุดของเชลซี ผมไม่รู้นะว่าแฟนเชลซีรู้สึกยังไงบ้าง ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันว่าใน สาม ชุดนี้เนี่ยชอบชุดไหนมากที่สุด ทีมที่ สาม ขวัญใจของคนไทยหลายๆคนลิเวอร์พูลคือเมื่อกี้ว่าด้วยเรื่องชุด สาม ของเชลซี basic เนี่ยว่าด้วยเรื่อง basic ลิเวอร์พูลชุดเหย้าเนี่ยเป็นอะไรที่ basic ที่สุดแล้ว คือลิเวอร์พูลในปีหน้าเนี่ยเป็นทีมที่ basic ที่สุดในเรื่องของชุดแข่ง คือมันเหมือนกับไนกี้บอกกับลิเวอร์พูลว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลปีที่แล้วมึงลุ้นแทบจะทุกแชมป์ไปแล้ว ปีนี้มึงจะชุดสวยด้วยไม่ได้ คือมึงต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง คือถ้าเกิดคุณติดตามผมมาคุณก็คงจะรู้ว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบอะไรที่มัน basic ที่มันคลาสสิก แต่สำหรับเสื้อบอลสำหรับเสื้อลิเวอร์พูลชุดนี้เนี่ย สำหรับผมนะแล้วออกมาจากปากผมนะผมว่ามัน basic เกินไปอย่างนี้มันแทบจะไม่มีลวดลายอะไรเลย คือจริงอยู่ลวดลายบนผ้าเนี่ยมันแตกต่างกันแต่นั้นแค่เนื้อผ้านั่นแค่ feeling ของเนื้อผ้า แล้วเวลามองไกลๆหรือแค่แบบเอื้อมมือ แค่มองแบบเนี้ยคุณกับผมสมมติคุณยืนหน้ากล้องแล้วผมยืนตรงเนี้ย ผมก็แทบมองไม่ออกแล้วอะแล้วหนักกว่านั้นคือราคาที่เขาขายคือแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปอนด์ซึ่งตีเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยมันก็หลายบาทอยู่และนั่นแหละคือปัญหาของผมอะคือผมเชื่อนะถ้าเกิดว่าเอ่อปีหน้าลิเวอร์พูลไม่ได้แบบเฮ้ยสี่แชมป์ไม่ได้triple แชมป์หรือไม่ได้อะไรที่มันแบบ เป็นที่จดจำจริงๆเนี่ยเสื้อตัวเนี้ยจะไม่ได้เป็นที่จดจำเลยในอีก ห้า ปีข้างหน้าอ่ะนั่นก็เป็นเสื้อเหย้าไปแล้วมาดูเสื้อเยือนกันบ้างเสื้อเยือนของเขาเนี่ยอย่างน้อยมันก็ดูมีอะไรมากขึ้น แล้วมีอะไรมากขึ้นเยอะด้วยแหละ เพราะการที่เขาใช้สีขาวตัดกับสีดำแล้วมีลายเหมือนกับแบบ การสะกดจิตหรือเป็นลายหินอ่อนสักอย่างหนึ่งที่มีสีฟ้ากับสีม่วงเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ดูมีอะไรมากขึ้นอ่ะแต่นั่นแหละว่าด้วยเรื่องลายหินอ่อนเนี่ยในเสื้อบอลมันเป็นอะไรที่ทำยากมากนะที่ทำออกมาแล้วมันจะดูดีอ่ะคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำแล้วแล้วมันดูเหมือนจริงจนเกินไปมันจะเหมือนกับอาร์เซนอลปีล่าสุดมันจะดูแบบเยอะจนเกินไปมันจะดูแบบพยายามมากจนเกินไปสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคดูน่าสนใจดีแต่ว่าก็ต้องลองดูว่าเฮ้ยเวลาใส่ออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วไอ้พวกลายแปลกๆเวลาถ่ายทอดสดเนี่ยผมไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยมันจะมีแบบมันจะไปทริค กล้องที่เขาใช้แล้วมันทำให้เกิดลวดลายอะไรที่มันแปลกๆหรือเปล่าเพราะบางครั้งบางลวดลายเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าแล้วมันถ่ายกับกล้องเนี่ยมันก็จะมีลวดลายแปลกๆขึ้นมาก็ลองดูแล้วกันชุดที่สามสงสัยลิเวอร์พูลเนี่ยเขาทำชุดนี้ก่อนแล้วมันไม่เหลือลวดลายอะไรที่จะไปใส่ชุดแรกอีกแล้วเพราะคุณดูชุดที่สามของเขาคือแบบเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกไปเลยมันเหมือนไนกี้เอาทุกลายเนี่ยมาใส่ในตัวนี้หมดแล้ว แล้วมันไม่เหลืออะไรอีกแล้วอ่ะคือมันเหมือนกับ สิ่งแรกที่ผมนึกออกเลยคือกางเกงโยคะลูลูเลมอนอ่ะเขาชอบทำแบบนี้เลยต่อให้ปีนี้ลิเวอร์พูลได้สี่แชมป์หรือได้สิบแชมป์เนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปล่อยเสื้อแบบนี้ออกมา คือผมไม่รู้นะแต่สำหรับบางคนอาจจะแปลกจนแปลกจนไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะใส่จนชอบเสื้อตัวนี้เลยก็ได้แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยนี่อาจจะเป็น หนึ่งในสามชุดที่แย่ที่สุดในปีนี้เลยก็ได้แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมอื่นเป็นยังไงบ้างทีมที่สี่ ลิเวอร์พูลไปแล้วทีนี้เรามาดูคู่ขาคู่กัดของเขากันบ้างแมนยู แมนยูเนี่ยเช่นเดียวกับอาร์เซนอลเลยเขาก็อยู่กับ Adidas เหมือนกันในปีนี้แล้วก็ได้คอนเซปต์ชุดเรโทรไปเหมือนกันคือถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่แฟนแมนยูเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าชุดเหย้าของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่โดนมากอะคือขนาดผมไม่ใช่แฟนแมนยูผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผมอยากที่จะซื้ออะโดยเฉพาะยิ่งตรงปกโปโลเนี่ยเขามีลายเป็นเหมือนกับลายธงนะก็ ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นธงอะไรแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับลายธงอะซึ่ง ของอาร์เซนอลเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับลายสายฟ้าแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าของแมนยูเนี่ยมันดู match กันมากกว่าคือมันเป็นย้อนยุคจริงๆที่ไม่เหมือนกับย้อนยุคในปีนี้อ่ะคือแบบคอนเซปต์ของแมนยูในปีนี้มันก็คือย้อนยุคเหมือนกันแต่มันไม่ได้ดูแบบย้อนยุคขนาดนั้นนะแต่พอเป็นตัวเนี้ยมันดูย้อนยุคจริงๆอ่ะอย่างน้อยๆแมนยูถึงแม้ช่วงนี้คุณอาจจะแย่ถึงแม้ปีหน้าไม่มีแชมป์ผมเชื่อว่าเสื้อบอลของคุณเนี่ยจะติด top three เสื้อที่สวยที่สุดในฤดูกาลหน้ามาดูชุดเยือนกันบ้างชุดเยือนของเขาเนี่ยมันยังไม่มีภาพออกมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเขาก็มีคอนเซปต์สีมาแล้วว่าเขาจะใช้เป็นสีขาวแดงแล้วก็ดำซึ่งเราเคยเห็นสีแบบเนี้ยเป็นเสื้อเยือนอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้วเราหลายๆครั้งโดยเฉพาะในยุคใหม่ๆเนี่ยเราเห็นบ่อยมากๆก็ประมาณนี้แหละทีนี้มาดูชุดที่สามกันบ้างซึ่ง ก็ยังไม่มีรูปออกมาก็ยังไม่มีแบบเฮ้ยรูปไอเดียของ ของเอ่อเสื้อตัวนี้ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะความเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยนะของผมคือสีที่เขาเลือกสีที่เขาเลือกเนี่ยมันคือสีนีออนกับสีเทาเข้ม คือสำหรับผมนะมันให้ความรู้สึกเหมือนหนึ่ง เสื้อกรรมการหรือสองเสื้อโกคือสีแบบนี้เราเคยเห็นแมนยูใส่เฉพาะโกแต่พอมาเป็นแบบนักเตะแล้วถ้านักเตะใส่จริงๆมันจะดูแบบแปลกมันจะดูแบบไม่ใช่แมนยูน่าจะเป็นแบบครั้งแรกเลยมั้งในประวัติศาสตร์ที่เขาเลือกใส่สีนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าเฮ้ยเคยเลือกใส่สีนี้มาก่อนเนี่ยก็ คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับทีนี้มาถึงอีกฟากหนึ่งของเมืองแมนเชสเตอร์มาถึงทีมรักของผมกันบ้างแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับแมนซิตี้เนี่ยผมต้องบอกตรงว่าถึงแม้ผมจะเชียร์มาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยตั้งแต่แบบเรายังเป็น underdog อยู่คือผมเชียร์เพราะมันเป็น underdog ด้วยเหตุผลบางอย่างของผมนะ นั่นแหละ เอาตรงๆยอมรับเลยว่าเสื้อบอลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้เลือกสักเท่าไหร่แต่จากของปีนี้ปีปัจจุบันที่พูม่าทำพังมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยสำหรับผมแล้วเสื้อในปีหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่โอเคแล้วนะสำหรับผมผมรู้สึกชอบแล้วอะโดยของแมนซิตี้เนี่ยพื้นของเขาจะเป็นสีฟ้าแล้วก็ตัดกับสีเลือดหมูซึ่งสีเลือดหมูเนี่ยก็เป็นหนึ่งสีเลยที่แมนซิตี้ใช้มาอยู่ประจำแหละคือเสื้อจะเป็นสีฟ้าแล้วก็จะมีขอบ ตรงคลิปอะคลิปที่มันไม่ใช่คลิปแบบนี้นะคลิปคลิปแขนแล้วก็ตรงขอบเสื้อจะเป็น สีเลือดหมูตัดกับสีขาวก็มันก็ให้อารมณ์ที่ต่างออกไปแต่ที่พิเศษคือถ้าถ้าผมรู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้ทำแบบเนี้ยมันอาจจะดูแค่ธรรมดานะ ก็คือการที่เขาอะจับเอาโลโก้สโมสรแล้วก็โลโก้ของพูม่าเนี่ยมาไว้ตรงกลางแต่นั่นแหละสำหรับบางคนอาจจะดู basic ไปบ้างสำหรับผมแล้วอย่างน้อยๆมันดีกว่ารูปแรกที่เขาหลุดออกมาที่เขาคิดว่าคอนเซ็ปต์มันจะประมาณนี้เพราะว่ามันแทบจะไม่ต่างกับปีนี้เลยแล้วผมรู้สึกแบบไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคกับเสื้อปีนี้เท่าไหร่ทีนี้มาถึงชุดเยือนของแมนซิตี้บ้างธีมของเขาเนี่ยมาด้วยธีมสีแดงมารูนกับสีดำซึ่งเป็นสีที่แมนซิตี้เคยใช้มาในอดีตอย่างที่ผมบอกไปในช่วงปี หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ยแล้วล่าสุดเนี่ยคือปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ปีที่คุณยิงลูกแบบอากูเอโร ปีนั้นแหละที่เขาใช้สีนี้เป็นสีเยือนปัญหาของตัวนี้เลยคืออะไรรู้ไหม มันคือลายของมันอ่ะคือลายของมันเนี่ยมันเป็นลายเฉียงซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ น้อยครั้งอะที่จะรู้สึกว่าเสื้อแบบนี้มันจะสวยในเสื้อบอลนะสิ่งเดียวที่ผมไม่เข้าใจเลยคือมึงจะหยุดทำไมในบริเวณสีข้างอะคุณลองสังเกตดู มันจะหยุดทำไมทำไมมันไม่แบบเฮ้ยไปให้มันถึงครึ่งนึงหรือแบบอะไรก็แล้วแต่ให้มันแบบเป๊ะแต่คืออยู่ๆมันมาหยุดตรงบริเวณข้างหน้า แล้วยังไงข้างหลังก็ไม่มีคือเหมือนแบบเฮ้ยทีมกูเก่งมากมึงได้ดูแค่ด้านหน้ากูมึงต้องตั้งรับกูตลอดเวลามึงไม่มีทางดูด้านด้านหลังของกูงั้นเหรอทีนี้มาดูชุดที่สามคือผมว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างในเมืองแมนเชสเตอร์ที่ต้องการที่จะสื่อเพราะสีของชุดที่สามเนี่ยมึงไปอยู่กับแมนยูได้เลยอะคือผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรเกี่ยวกับเมืองแมนเชสเตอร์หรือเปล่ากับสีนี้แต่จากประสบการณ์ของผมที่เห็นมานะแมนซิตี้เคยใช้สีนี้แล้วแล้วมันไม่เคยออกมาดูดีตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า แม้ที่ว่ามันเป็นชุดเยือนสีประมาณนี้แล้วก็ไล่แขนอะแล้วก็ปีปีถัดมาก็ใช้เป็นสีม่วงแล้วก็เป็น แถบนีออนสักนิดหนึ่งแต่อย่างน้อยๆขอแค่มันดีกว่าชุดสามในปีนี้ก็พอแล้วคือแบบชุดสามในปีนี้ของแมนซิตี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้คือในฐานะเสื้อบอลอ่ะคุณ fail คุณอาจจะใส่แล้วไปข้างนอกได้ดูดีดูปกติดูเท่ดูไม่รู้เป็นเสื้อบอลแต่ในฐานะเสื้อบอลเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน fail มาถึงทีมที่หกทีมที่แฟนบอลในไทยก็เยอะเหมือนกันนั่นก็คือ Tottenham Hotspur สำหรับสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่เป็นอะไรที่ basic ที่สุดเป็นอะไรที่คาดเดาได้ง่ายที่สุดอ่ะเพราะว่าเขาจะขาวหมดทุกปีคือผมว่านะไอคนออกแบบเนี่ยหลังจากที่มันโดนบีฟมาแล้วว่าเฮ้ยกูจะเอาสีขาวเท่านั้นแล้วที่เหลือจะทำอะไรก็ได้เนี่ย ผมว่ามันคงไปขับรถเที่ยวแถวแมนเชสเตอร์แล้วไปเห็นไอ้แบบ ซิตี้กับแมนยูเนี่ยมันใช้สีนี้ในชุดที่สามเฮ้ยกูมาใช้บ้างดีกว่าเพราะอะไรก็ไม่รู้กันสำหรับสีนีออนที่หลายๆทีมเลือกใช้และยังไม่จบแค่นี้เชื่อเถอะยังไม่จบแค่นี้ แต่เดี๋ยวไปดูว่าทีมอะไรเป็นทีมต่อไปที่จะใช้ก็นั่นแหละอย่างน้อยมันก็ยังดูมีอะไรมากกว่าปีที่ผ่านมามาดูชุดเยือนของเขาคือถ้าเกิดว่าผมเป็นแฟนสเปอร์นะเอางี้ดีกว่าผมจะ จ้างหมอปลาเลยจ้างหมอปลาให้ไปล้มเลิกชุดนี้ออก ทำยังไงก็ได้ให้มันสลายไปจากจักรวาลนี้คือสิ่งเดียวที่พอจะอธิบายว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เนี่ยคือคนออกแบบไม่เคยดูบอลมาก่อนแล้วคิดว่า สเปอร์เนี่ยคือทีมของนักเรียนนักกีฬาดำน้ำเพราะอะไรเพราะเสื้อตัวนี้มันเหมาะกับเอาไปใส่ดำน้ำนั่นคือที่ที่มันเหมาะคืออ่ะคุณบอกผมซิว่ามันไม่ใช่คุณบอกผมซิว่ามันไม่เหมือนแต่ก็ไม่แน่นะเวลาที่นักเตะใส่แล้วมันอาจจะสวยก็ได้แต่เท่าที่ผมดูตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าแบบหลายๆคนคงไม่ชอบชุดที่สามของสเปอร์ ชุดที่สามของสเปอร์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างฉีกไปกว่าชาวบ้านเขาตลอดอ่ะคือดูอย่างปีนี้มันเป็นลายอะไรก็แล้วแต่ที่คือเหมือนกับเฮ้ยลายอะไรที่กูยังไม่ได้ใช้บ้างวะที่กูยังไม่ได้เคยออกแบบไปว่ากูมาใส่ในตัวนี้ให้หมดแต่สำหรับปีหน้าชุดที่สามของเขาถึงแม้มันจะแปลกถึงแม้มันจะฉีกแนวเนี่ยมันยังดูดีมันยัง ในความแปลกอะมันยังคุมโทนอะ คือถึงแม้ลวดลายมันอาจจะเยอะแต่ใส่ไปเรื่อยๆผมว่ามันอาจจะดูสวยก็ได้ผมว่ามันอาจจะดูชินตาก็ได้คือถ้าเมื่อกี้เขาออกแบบเพื่อนักกีฬาดำน้ำเนี่ยชุดเนี้ยผมว่าตอนนี้เขาจะออกแบบตอนที่เขากำลังเดินข้ามถนนเนี่ยเขาคงทำแบบล่างเนี่ยตกบนพื้นแล้วแบบกลางสี่แยกแล้วรถกำลังแบบมาไฟแดงพอดีแบบขับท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 ับปุ๊บแล้วเขารีบไม่มีเวลาแล้วคนออกแบบหยิบปุ๊บไปส่งให้ โรงงานบอกเฮ้ยเอาแบบนี้เป๊ะๆเลยนะคะไอ้โรงงานเนี่ยก็คิดว่าแบบเฮ้ยโอเคแบบนี้เป๊ะๆเลยคือทุกๆอย่างที่อยู่บนนี้แล้วก็จัดเลยลายยางรถไอ้นี่ก็ซื่อเกินโอเคทีนี้พรีเมียร์ลีกจบไปแล้วเรามาดูลีกอื่นกันบ้างเริ่มจากลาลิก้าสเปนลาลิก้าเนี่ย มาเริ่มกันที่แอตมาดริดกันก่อนเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่เขาจะใช้สีขาวแดงแล้วก็ตัดกับน้ำเงินแต่ในปีนี้ลายทางของเขามันมีความพิเศษมันมีความพิเศษตรงมันมีความโค้งมันมีความเป็นคลื่น มันเหมือนแบบสำหรับผมนะมันเหมือนแบบไอ้ร้านตัดผมอะเวลาที่ร้านตัดผมเขาจะเปิดอะนั่นแหละแอตมาดริดส่วนชุดที่สามของเขาเนี่ยชุดที่สามจะคล้ายกับเชลซีนะที่ทำออกมาแล้วดูดีเลยคือโทนสีแบบเดียวกันเลยใช้สีประมาณเดียวกันเลยก็นั่นแหละสีเนี้ยมันก็ออกมาดูดีทีนี้มาถึงคู่คลาสสิกกันบ้างเริ่มกันที่บาร์ซ่าก่อนดีกว่าชุดเหย้าของบาร์ซ่าเนี่ยเป็นอะไรที่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าจะออกมาประมาณไหนแต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์คือปีนี้ ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เลยเพราะ ถ้าถามผมนะผมว่ามันสวยมากเลยนะสำหรับเสื้อปีนี้ของของบาร์ซ่าและที่สำคัญที่เขาบอกก็คือ Spotify เนี่ยจะเป็นสปอนเซอร์ในฤดูกาลหน้าซึ่ง หน้าอกเนี่ยมันจะไม่ใช่เขียนว่า Spotify ตลอดเวลามันอาจจะเปลี่ยนในทุกเดือนหรือทุกอาทิตย์ที่เพลงใหม่ๆเข้าอาจจะเป็นสมมติ วงอะไรอ่ะ วง A เข้าก็เขียนว่า A วง บี ซี ดี เข้าก็อาจจะ บี ซี ดี หรือ เอ็กซ์ วาย แซด เข้าก็เปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ วาย แซด ไอ้ตรงสีน้ำเงินกับแดงเนี่ยมันเป็นเหมือนกับลายพิกเซลลายที่แบบว่าสีมันจะแตกต่างกันไปเล็กๆน้อยๆก็ดูโอเคเลยชุดเยือนเนี่ยเท่าที่มีในตอนนี้มันคือชุดสีทองนะคือมันทองออกเหมือนแบบเท่าที่ผมจำได้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่โรนัลดินโญ่เนี่ยยังเล่นอยู่แล้วก็ปีที่เมสซี่ขึ้นมาแรกๆเลยมั้งสีทองประมาณเนี้ย ก็เป็นอะไรที่คลาสสิกดีส่วนชุดสามเนี่ยชุดสามมันเป็น อะไรที่โอ้ มันเหมือนกับลาย ไม้กางเขนอะแต่ว่ามันสลับฟันปลากันอยู่คือเอาตรงๆนะชุดสามของเขาเนี่ย มันดู ไม่ใช่บาซ่าคือมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่สวยจนอะไรแบบนั้นนะแต่คือมันไม่ใช่ตัวตนของบาซ่าแฟนบาซ่าคิดยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับทีนี้เอลคลาซิโกจะขาดทีมนี้ไปไม่ได้นั่นก็คือเรอัลมาดริดมาดริดเนี่ยถึงแม้ผมยังโกรธเขาอยู่เนี่ยแต่ก็เสื้อปีนี้ของเขาเนี่ยก็ดูไม่เลวเลยก็ดูดูดีในระดับหนึ่งเลยแม้ว่าจะเป็น Adidas แล้วก็คอนเซ็ปต์ของเขาคือย้อนยุคแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันไม่ได้ดูย้อนยุคขนาดนั้นนะแต่ที่ต่างไปก็คือมีการตัดสีตรงปกคอนะเป็นสีดำแล้วก็ตัดสีม่วงก็นั่นแหละก็เป็นอะไรที่คลาสสิกสำหรับมาดริดเหมือนกันสำหรับชุดเยือนของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะ ก็ ไม่รู้ว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรก็ มันก็ดูมีคลาสแต่ก็ basic ในเวลาเดียวกันคือ เราเห็นสีม่วงกับมาดริดมาบ่อยครั้งแล้วเหมือนกันก็มันก็ดูเป็นอะไรที่ธรรมดาชุดที่สามจำที่ผมบอกได้ไหมว่าสีนีออนมันยังไม่หมดเนี่ยมาดริดก็เป็นอีกทีมที่เลือกใช้สีนี้ในชุดที่สามของเขาโดยมาดริดเนี่ยหยิบเอาสีนีออนมาคู่กับสีดำซึ่งสีนีออนของเขาเนี่ยก็จะอ่อนกว่าสีของทีมอื่นๆนะแต่นั่นแหละเราก็เคยเห็นมาดริดทำประมาณนี้อยู่แล้วว่าคือ ก่อนหน้านี้จะเป็นดำเทาดำขาวดำชมพูดำฟ้าอะไรแบบนั้นนะเราเห็นบ่อยอยู่แล้วสำหรับมาดริดในการที่จะเอาสีที่มันเจ็บๆสีที่เด่นๆมาจับคู่กับสีดำทีนี้เราข้ามฝั่งไปยังอิตาลีกันบ้างทีมแรกเลยก็คือ เอ ซี มิลานสำหรับ เอ ซี มิลานเนี่ยแน่นอนชุดเหย้าของเขาต้องเป็นสีแดงดำอยู่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ฉีกมากมายแต่ก็เช่นเดียวกับพูม่าตัวอื่นๆนะ ที่ผมบอกว่าแมนซิตี้มันไม่สุดเหมือนกัน เอ ซี มิลานก็เจอปัญหาเดียวกันมันไม่สุดอะลายของมันมันไม่สุดแล้วก็มันดูแบบขาดขาดหรือบางคนอาจจะชอบก็ได้แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันควรที่จะทำให้มันเสร็จอะทำให้มันสุดอะก็เสื้อเยือนของเขาเนี่ยก็จะเป็นเสื้อขาวโดยจะมีสีแดงกับสีดำมาตัดเช่นเดียวกับตัวอื่นพูม่าเนี่ยมันทำไม่สุดอีกแล้วคือผมรู้สึกว่ามันมันมันต้องประหยัดหรือไงคือถ้าเกิดมันทำสุดมันจะเปลืองงบประมาณมันจะเกินงบประมาณหรือว่ายังไง ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ขีดให้มันสุดแต่มันเหมือนเป็นเหมือนกับลายขั้นบันไดอ่ะก็โอเคพอสมควรเลยสำหรับ เอ ซี ในชุดเยือนและชุดที่สามของเขาเนี่ยก็จะเป็นชุดสีออกแบบเขียวกากีสักนิดนึงอ่ะคือสีเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะครั้งล่าสุดที่ผมเห็น เอ ซี ใช้น่าจะเป็น ยุคที่ดีด้ายังอยู่ไหมในประตูดีด้า น่าจะใช่นะหรือว่าอเบเต้หรือว่าใครวะมันชื่ออะไรวะอเบติอเบเต้สักอย่างผมจำชื่อมันไม่ได้ประมาณนี้แหละเป็นชุดในประตูทีนี้ข้ามฝั่งมาดูอีกฝั่งกันบ้างสำหรับอินเตอร์อินเตอร์อย่างแรกเลยทันทีที่ผมเห็นเลยคือทุกอย่างมันผิดหมดแล้วชุดนี้คือชุดที่แย่ที่สุดเพราะอะไรสปอนเซอร์จบคืออินเตอร์สปอนเซอร์คือมันเป็นอะไรที่คลาสสิกอยู่แล้วมันต้องเป็นอะไรที่ต้องเป็นอันนี้โดยเฉพาะแต่พอมันเปลี่ยนปุ๊บมันไม่ใช่อะยังไงก็ fail อะแล้วอ่ะตัดเรื่องอคติในเรื่องของสปอนเซอร์ไปชุดของเขามันก็ fail นะในเรื่องของชุดอ่ะมาดูว่าทำไมคือตั้งแต่ลายทางแล้วตรงกลางโอเคแต่ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดีๆเนี่ยตรงข้างจักรแลตรงเนี้ย เขาจะมีไปเพื่อจะทำมาเพื่อให้เหลือแค่นั้นนะคือทำมาให้เห็นเฉยๆว่ามีแล้วก็กูไม่ทำให้มันเต็มไปดูตรงแขนกันบ้างตรงแขนเนี่ยมันจะมีแถบสีดำที่ ทาขึ้นมาเหมือนกับแบบคุณทาสีแล้วทาขึ้นมาแล้วมันเลยขึ้นมาถึงคอเสื้อแล้วแต่คุณไม่รู้จะทำอะไรดีคือต้องส่งแล้วอ่ะก็เอาแบบนี้ไปเลย แล้ว ที่สำคัญนะมันมีแค่ข้างหน้ามันไม่ได้ทั้งหมดอ่ะคือถ้าทั้งหมดมันอาจจะดูโอเคดูดีก็ได้ชุดเยือนของเขาเนี่ยก็จะเป็นขาวตัดกับฟ้าน้ำทะเลซึ่งมันเป็นโทนสีที่ถ้าเกิดทำออกมาดีๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดูดีมากๆเลยนะผมเชื่อ ถ้าเกิดไม่นับเรื่องของสปอนเซอร์นะ คือมันเป็นสีที่มีความมินิมอลแต่ในเวลาเดียวกันมันก็ดูมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทีนี้ชุดที่สามชุดที่สามของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองตัดกับสีฟ้าแล้วก็มีสีดำนิดนึงซึ่งมันก็จะประมาณนี้คือมันเหมือนกับ อ่ะ มันเหมือนกับที่แมนซิตี้คือแต่ตอนแรกผมนึกว่าแมนซิตี้แต่พอดูแบรนด์เฮ้ยมันไม่ใช่นี่ก็เนี่ยมันก็เหมือนประมาณนี้แต่แค่คิดภาพจากสีดำเป็นสีฟ้าแทนก็นั่นแหละประมาณนั้นเลยทีนี้มาดูทีมใหญ่ทีมหนึ่งก็คือยูเวนตุสหรือว่ายูเว่นั่นเอง สำหรับยูเว่เนี่ยปีนี้ชุดเหย้าของเขาก็ เอาจริงๆนะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะพิเศษกว่าปีอื่นๆนะสำหรับยูเว่ซึ่ง ขาวดำแน่นอนอยู่แล้วแต่ในปีนี้ลายทางของเขามีความแตกต่างไปจากปีอื่นๆคือถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดีๆเนี่ยมันมี pattern ของสามเหลี่ยมที่จะ repeat ที่จะทำซ้ำๆๆๆๆไปเรื่อยๆให้เป็นเหมือนกับลายทางทำให้เท่าที่ผมอ่านเนี่ยแฟนยูเว่หลายๆคนไม่ชอบชุดนี้นะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ดูเยอะจนเกินไปดูเลอะเทอะจนเกินไปนะแต่ถามว่าสำหรับผมเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ที่สุดมันก็ดูแบบเฮ้ยแปลกใหม่ดีทีนี้มาชุดเยือนของเขากันบ้างชุดเยือนของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำน่าจะเป็นโทนแบบ เออเป็นคุมโทนอะแต่เป็นดำเป็นเทาเป็นเทาเข้มอะไรประมาณนั้นแหละซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่คลาสสิกอยู่แล้วที่จะทำแบบนั้นชุดที่สามเขาเนี่ยเป็นชุดที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะสำหรับชุดที่สามซึ่งคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็จะมีสีน้ำเงินสีขาวสีชมพูแค่ดูจากโทนสีเนี่ยมันก็ออกมาดูดีแล้วขอแค่ดีไซเนอร์ของเขาเนี่ยออกแบบมาดีๆซึ่งอิตาลีเป็นเมืองแห่งแฟชั่นอยู่แล้วผมเชื่อว่าเขาจะออกแบบมาดีแต่ใครจะไปรู้ละอินเตอร์มันยังออกมาแบบแย่เลยทีนี้ข้ามฟากไปเยอรมันกันบ้าง ทีมแรกเลยบาเยิร์นมิวนิกคือสำหรับบาเยิร์นเนี่ยเป็นอะไรที่แน่นอนอยู่แล้วขาวแดงไม่ใช่แดงขาว นั่นแหละเป็นพื้นอยู่แล้วแต่ปีนี้ผมว่ามันไม่ใช่คือจริงๆเนี่ยทีมจากเยอรมันที่ได้ Adidas เป็นสปอนเซอร์เนี่ยควรจะเป็นทีมที่ลูกรักที่สุดอะคือ Adidas เป็นแบรนด์ของเยอรมันแล้วเป็นทีมเยอรมันมันควรที่จะเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าผมเป็น Adidas นะผมจะทุ่มทุกอย่างให้ทีมเยอรมันที่เขาสปอนเซอร์เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับหน้าตาของของแบรนด์ด้วยคือเริ่มตั้งแต่ลายแล้วลายขวางของเขาเนี่ยคือหนึ่งเลยนะมันไม่เท่ากัน ช่องไฟของมันเนี่ยไม่เท่ากันลาย Adidas และมีสปอนเซอร์ที่มีกรอบรอบๆเนี่ยคือไม่อ่ะคือมันดูแบบ ไม่รู้ที่มันเหมือนกับเวลาที่ผม ตอนที่ผมอยู่ป หก แล้วแบบเวลาจะส่งโครงงานแล้วเราไม่ได้ตกแต่งอะไรมาเลยกูขีดกรอบสักนิดนึงก็ยังดีวะนั่นแหละมันคืออารมณ์ประมาณนั้นเวลาที่ผมมองชุดชุดนี้เข้าไปชุดเหย้าไม่ผ่านไปแล้วชุดเยือนของเขาอย่างน้อยๆ Adidas อย่างน้อยๆ Bayern ก็กู้สถานการณ์ทั้งหมดกลับมาแล้วอย่างที่คุณเห็นสีขาวกับสีทองเช่นเดียวกับดำกับทองขาวกับทองเนี่ยก็เป็นอีกสีหนึ่งเลยที่จับกันมาแมทช์กันเมื่อไหร่มันจะเป็นอะไรที่โคตรโกงมันเป็นเหมือนกับสูตรโกงที่จะทำให้ชุดของคุณดูดีขึ้นมาทันทีและนั่นแหละคือสิ่งที่ Bayern ทำส่วนชุดที่สามเนี่ยก็จะมีแค่คอนเซปต์นะสีคอนเซปต์ของมันก็คือสี night grey ก็สีประมาณเหมือนแบบสีใหม่ของ iPhone อ่ะทีนี้มาถึงอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์เนี่ยชุดเหย้าของเขาเหลืองดำเป็นปกติแต่ที่ต่างไปในปีนี้คือ ลาย คือปัญหาของลายเนี่ย มันเป็นปัญหาของพูม่าเช่นเดียวกับทีมอื่นๆเนี่ยลายมันหยุดแบบโดยที่ไม่รู้ว่าจะหยุดทำไมคือถ้าเกิดทำให้มันสุดเนี่ยมันอาจจะดูดีกว่านี้ก็ได้แต่อยู่ๆมันมาหยุดตรงกลางแล้วข้างบนมันก็ขาดหายไปคือมันดูเหมือนแบบมันไม่สมบูรณ์นั่นคือความรู้สึกของเขาความรู้สึกของผมต่อชุดเหย้าของเขาสำหรับชุดเยือนเนี่ยก็เหมือนกันเลยลายของเขาเนี่ยมันก็ไม่สุดเหมือนกันมันก็ไม่เต็มเหมือนกันอ่ะ คล้ายกับลายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกับเชลซีในปีนี้ที่จะเป็นลายหมากรุกแต่สำหรับตัวเนี้ยมันก็ยังโอเคหน่อยที่มันยังครึ่งครึ่งกลางๆมันไม่ได้แบบอยู่ๆมันก็หยุดในแบบจุดที่มันไม่ควรที่จะหยุดอันนี้มันยังครึ่งครึ่งกลางๆมันก็ยังดูแบบเฮ้ยตั้งใจที่จะทำให้เป็นแบบนั้นสุดท้ายได้ไม่ท้ายสุดมาที่ปารีสกันบ้างปารีสเนี่ยยังไม่มียืนยันนะแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยคอนเซ็ปต์มันจะประมาณนี้ซึ่งล่าสุดเท่าที่ผมจำได้เนี่ยมันคือปีที่ คล้ายๆกับเสื้อปีที่แบ็คแฮมแขวนสตั๊ดอะปีที่แบ็คแฮม retire น่าจะประมาณนั้นเลย มันเป็นเหมือนกับลายรถแข่ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้พูดถึงทีมไหนเนี่ย ผมไม่ได้มองข้ามหรือมองว่าเฮ้ยมันอ่อนมันไม่สำคัญอะไรนะ มันแค่ไม่มีให้ผมดู ผมก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าเสื้อของเขามันประมาณไหน โอเค ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้พูดถึงทีมคุณเนี่ยก็อย่าเสียใจไป แล้วก็ถ้าเกิดมันมีอัปเดตและอยากจะให้ผมทำและคลิปนี้มันมันไปได้ดีเนี่ย ผมอาจจะมาอัปเดตเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือว่าเวลาที่มันการันตีแล้วออกมาอย่าง Official แล้วเนี่ยอาจจะมาทำซ้ำอีกครั้งก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับวงการฟุตบอลอีก ใครจะไปรู้อาจจะเป็น หัวข้อใหม่ที่ผมจะมาทำคลิปก็ได้ อาจจะเป็นเสื้อบอลอาจจะเป็นแฟชั่นสำหรับนักบอลก็ได้ ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นทีมชาติก็ได้ และเผื่อถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ ถ้าเกิดคุณกดไลค์คลิปนี้และกดแชร์คลิปนี้เนี่ยทีมของคุณจะชนะทันที ไม่ว่าคุณจะอยู่ลีกไหนก็แล้วแต่ทีมของคุณจะชนะได้แชมป์ทันที และยิ่งถ้าเกิดกด subscribe เนี่ยได้ไปอีกสิบปี ลองดูโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Good bye.